สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเหมือนเดิมนะครับไอ้เหลืองนะเพื่อนๆวันนี้ผมมาแบบทุนน้อยๆนะครับ60 บาทนะครับไม่ต้องตั้งเป้าไปไกลครับผมขอแค่ถึง500มันจะถึงหรือเปล่านะเพื่อนๆ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปด้วยนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับลงบ่อยๆนะเพื่อน อ่ะไปไม่พูดมากนะครับ เบ็ดต่ำสุด4เลยเหรอ โอ้โห4เลยเหรอวะ ไปครับอย่าไปกลัวมันครับผม ไปครับ เบ็ดแพงอาจจะแพงหน่อยนะครับ แต่ว่าใจเราสู้อยู่แล้วนะครับ โอ้ยทุน60 บาทนะวันนี้ โอ้โหไอเหลืองลูกพ่อลูกพ่อ ไป โอ้โห เงียบเลยนะไอเหลืองลูกพ่อ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห มาไปเลยครับผม ว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไงว่าไงครับ โอ้โหโอ้โหมาอีกแล้ว โอ้โหแหกทางโค้งไปไม้หน่อยเหอะ โอ้โห เอา ต้องมาแล้ววะ มา ไอ้เหี้ยไม่มาเพื่อนโอ้โหเป็นไปได้นะครับ ถ้าสาวถ้ำมาแล้วนะครับ แต่ก็ดีอยู่นะครับไปต่อครับ โอ้โห ไม่เคยเล่นเลยนะครับ เกมนี้ไป ส่วนตัวชอบไก่ชนอยู่แล้วนะเพื่อน ถ้าได้กลับไปอยู่บ้านจะเลี้ยงไก่นะครับ ชอบไก่ชนนะครับ ไป โอ้โห ไม่เอาเยอะเลยครับวันนี้เอาแค่ถึง500พอเลยครับ ทุน60 บาทครับ มาไหมวันนี้ จะให้ไหม โอ้โหผมว่าไม่น่าให้นะเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้เหลืองลูกพ่อ ไอ้เหลืองลูกพ่อโอ้โห ไปต่อดีครับ รออะไรครับ รออะไรครับ เออ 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 เอ อ เออ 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 สวย มา เออ เออ โอ้ย เออ อย่ามาน้อยเหอะครับผม ไปอย่างไวนะครับ โอ้โห พอเขาจะเงียบเขาก็เงียบนะครับ เออ มาไหม โอ้โห คืนคมมากนะครับ เออสักทีหน่อยเออ โอ้โหใจร้ายจัดนะครับ ใจร้ายจัดนะครับโอ้ ไปเป็นร้อยกูว่าแล้วกูโดนอีกแล้วครับผม ไอ้เหี้ยกูโดนอีกแล้ว โอ้โห ตาย โอ้โห อย่างแย่นะเพื่อน หมดอีกแล้วมั้งกู ลงให้หน่อยเถอะโบนัสโอ้โห กูรอมึงมาตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้โห เป็นไงครับ อือหือ กูจะเชื่อเลยครับผม โอ้โห ซึ้งมากนะครับซึ้งมาก โอ้โห เรา โอ้โห โอ้โหทีอย่างนี้กะจะมาคืนกูไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย คืออะไรเนี่ย โอ้โหเอาคืนซะงั้นไป คืนก็คืนให้มันจริงหน่อยเถอะเออ ขอเถอะวะ โอ้โหไหลลงต่อหน้าต่อตา โอ้โห เก็บในซวงครับเก็บในซวง โอ้ยไม่ให้เลยนะครับ โอ้โหคือเขาแบบไม่ให้นะเขาแข็งจัดนะครับ โอ้โหกูว่าแล้วกูไม่น่าเล่นเลยครับผม เออ โอ้โห แม่ ทำกูไปได้ โอ้โห มา โอ้โห ไป วาระสุดท้ายมาถึงแล้ว วาระสุดท้ายมาถึงกูละ โอ้โห สำหรับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะเพื่อนไม่ถึงนะครับ คลิปนี้ผมขอตั้งชื่อว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้ว ไม่มีสาระเลยนะครับคลิปนี้ครับเพื่อน สำหรับใครที่เข้ามาชมก็ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ